จ้ะเป็นไงบ้างครอบครัวตอนนี้
ก็โหก็ต้องปรับ เขาเรียกว่าความเป็นครอบครัวกันพอสมควรหลักๆเราก็โฟกัสที่เวทมนต์แหละค่ะเหมือนเขาก็มีความสุขมากในตั้งแต่วันที่พี่แมนกลับมาแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนก็ต้องปรับในการดูแลลูกผลัดกันคนละไม้คนละมือช่วยกัน balance ความเป็นครอบครัวให้มันแบบเหมือนเดิมมากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาอะไรมาเยอะมากพอวันเนี้ย มันกลับมาเป็นเหมือนต้องนับหนึ่งใหม่กันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการ เขาเรียกว่า ดูแลหลายๆอย่างค่ะแล้วก็แบ่งหน้าที่หลักๆแบ่งหน้าที่แล้วก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักใครไปรับไปส่งใครดูแลใครตื่นเช้าไปส่งลูกวันนี้ใครไปรับเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้ เราต้องมีการพูดคุยแล้วก็ทั้งกับใบเตยแล้วก็พี่แมนด้วยแล้วก็ต่างคนต่างทำงานค่ะเอาจริงๆแล้ว
แมนดีขึ้นไหมคะแบบว่าแบบปรับตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ การปรับตัวและ
พี่แมนเอาจริงๆอ่ะปรับตัวได้ไวมากๆเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรใดๆเลยความเข้มแข็งเขามีเยอะมากๆค่ะในความเป็นผู้ชายเนาะอืม
อีกเรื่องนึงที่ต้องขออนุญาตถามเรื่องสถานะครอบครัวที่ก่อนหน้านี้เราก็หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คือยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ก็ เหมือนกับเป็นการคือไม่ได้มองในเรื่องของ paper หรือว่าในเรื่องของใบสำคัญของการหย่าหรืออะไรค่ะมันก็ในมุมใบเตยนะวันนี้พอกลับมาเนี่ยเราก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักถ้าลูกมีความสุขนะวันนี้เรายัง balance ของความเป็นครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบใบเตยก็อยากให้ประคับประคองกันไปอย่างนี้อยู่เพื่อความสุขของลูกค่ะ
ก็ไม่ได้กลับไปจดทะเบียน
แต่ว่า ไม่ได้กลับไปจดทะเบียน
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือใช้คำว่าสามีภรรยาได้ตามปกติแค่ไม่ได้จด
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราปรึกษากับแมนแล้วว่าเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือเอาจริงๆไม่ได้มีการปรึกษาอะไรเลยเราทำทุกอย่างในแบบสิ่งที่ตามความรู้สึกและเป็นธรรมชาติในการกลับมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราโฟกัสที่น้อง
ใช่ใช่ค่ะโฟกัสที่น้องโฟกัสที่งานแล้วก็การเริ่มต้นกับชีวิตครอบครัวแบบใหม่ค่ะในการแบบดูแลทุกๆอย่างสำหรับคนในครอบครัวค่ะหลักๆก็คือลูกแหละที่ต้องแบ่งหน้าที่กันเยอะมากที่ต้องวางแผนอะไรต่อมีอะไรกันเยอะมากค่ะ
มีคนถามเรื่อง พี่แมนกับนักร้อง
ไม่เลย
ฟอฟันมันจะยังไงเอ่ยไหมคะสำหรับ
หมายถึงยังไงนะคะ
พี่แมนกับพี่ค่ะอ๋อนั่นแหละมัน
อ๋อ อันเนี้ย
ฟอฟัน
เออมันจะยังไงต่อ
นักร้องฟอฟันอดีตนักร้องฟอฟัน
เออเราแบบมันยังไงต่อมันมีฟาดฟาดกันอีกแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ อันเนี้ยต้องไปสัมภาษณ์สักครู่ <laughs> ขอไม่ตอบในเรื่องนี้เพราะว่า คือเอาจริงๆอ่ะใบเตยอ่ะแทบไม่ ไม่ได้ทราบเรื่องราวเบื้องลึกอะไรเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของณวันนี้ก็ของเขาทั้งสองคนแหละ นะคะก็แต่คิดว่าก็คงในอนาคตคิดว่าก็คงพอเวลาผ่านไปก็คงทำให้อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างคลี่คลายไปในทางที่ดีหรือเข้าใจกันหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นเอาจริงไม่ค่อยได้คุย detail ตรงนี้กับทั้งสองฝั่งเพราะเรารู้สึกว่ามันเลยจุดที่ใบเตยจะ control อะไรหลายๆอย่างได้แล้วมันไม่ใช่แบบเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราโดยตรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในวันที่ เป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยเราก็ไม่ทราบ ว่าการสื่อสารของเขาทั้งสองฝั่งในหลายๆปีที่ผ่านมาเป็นแบบไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็เพิ่งมารู้ณจุดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ ขอปล่อยผ่านเราไปเลยละกัน เอาฉันออกไปจากตรงนี้
แล้วเราอึดอัดไหมใบเตย
คือความเป็นคนกลางค่ะ คนนึงก็พี่ในวงการที่แบบว่าโหเจอกันมาตั้งแต่เด็กอีกคนนึงก็แฟนอ่ะมันก็เอ๊ะ แล้วทำไมต้องมาตีกัน <laughs> ไม่เข้าใจ มันก็เลยโอเค ก็คิดว่าเดี๋ยวเวลาคงทำให้หลายอย่างดีขึ้นละกันค่ะ
แต่ความสัมพันธ์กับพี่ฟอร์เราก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมเตย
คือไม่เคยมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงเลยกับพี่ฟิล์มเราก็เหมือนรู้จักตามแบบผ่านมา15ปีที่เคยแบบว่ารู้จักกันแบบไหนนะวันนี้ก็ยังเป็นพี่ชายเหมือนเดิมค่ะที่น่ารักมากๆแล้วก็คือเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคือบางทีชีวิตความเป็นใบเตยอ่ะใบเตยต้องแยกแยะอะไรเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคปัญหาใครปัญหามันละกันเนาะก็คิดว่า ปลายทางก็คงจะแบบอยากให้เวลาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นละค่ะ
แต่ว่าเตยก็คือเคารพการตัดสินใจของแมนใช่ไหมที่แมนแบบอ่ะฟาดนะปะทะ ชนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้ไม่ แทบไม่ได้คุย detail กันเลยเพราะเรารู้สึกว่าเพราะตัวพี่แมนเองอ่ะเขาก็ค่อนข้างจะ protect ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นเรื่องของส่วนตัวของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เราเขาก็คงเข้าใจด้วยแหละว่าเราเป็นคนกลางมากๆก็ไม่อยากให้เรามา
ลำบากใจ
กระทบเพราะหนูก็เอาจริงๆหนูก็รู้สึกว่าเราก็เครียดเยอะมากๆแล้วกับชีวิตที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะให้เป็นกาวใจนี่เราก็ยังคงไม่อยาก
ไม่รู้จะกาวใจยังไง <laughs> หนูเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ งงในงงหลายๆอย่างมากแต่ว่า ก็รู้สึกว่าโอเค ความเป็นชีวิตใบเตยเนี่ยต้องปล่อยผ่านได้ละ ต้องปล่อยผ่านได้แล้วก็ มาโฟกัสที่งานแล้วก็แบบทำงานหาเงินตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของคนอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นไปให้เขาจัดการกันเอง
แสดงว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีอะไรกับฟิล์มใช่ไหม
ไม่เลยเอาจริงไม่เคยค่ะคือ ลูกใบเตยก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกว่าณวันนี้คือก็ยังงงกับหลายๆอย่างแต่ว่าโอเคในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วอะเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยว เขาพอมีอะไรอย่างนี้กันมาเวลาผ่านไปแล้วค่ะก็คงจะทำให้หลายอย่างแบบ อาจจะไปคุยกันหลังบ้านหรือไกล่เกลี่ยอะไรยังไงเราก็คงแล้วแต่พวกเขาเลยอืม
อาจจะเคลียร์
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็แซวอีก
ทำคอนเทนต์เดี๋ยวนี
คอนเทนต์แซ่บ
้มาทั้งครอบครัวเลย
เออ
อ๋อค่ะ
ทวงบัลลังก์เซ็กซี่
ก็เอาจริงๆก็ไม่หรอกก็ความเป็นใบเตยแหละเนาะในการแบบว่าทำงานของเราอะค่ะมันก็ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วถ้าขึ้นเวทีอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเราเองตลอดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมไปงานต่างๆแล้วก็หลักๆเอาจริงๆนะวันนี้ดีใจพอมี TikTok เราขึ้นร้องเพลงใส่ชุดอะไรทุกคนก็จะได้ฟังทั้งเสียงได้เห็นทุกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเข้ามาคอมเมนต์ไปมาก็ดีใจมากๆก็อยากให้ดูผลงานกันต่อๆไปเดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆอีกหลายชิ้นมาให้ได้ชมค่ะ
หลายคนมองว่าเซ็กซี่ขึ้นในส่วนตัวเราเรามองว่าตัวเองเซ็กซี่ขึ้นไหมเวลาแบบโชว์เวลาชุดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย ในส่วนตัวใบเตยใบเตยรู้สึกว่าเรา drop ลงเยอะมาก
อ๋อเหรอ
เอ อ
ทำไมเราถึงคิดว่าเรา
มันแน่นอกเราตำนานนะใบเตยแน่นอกเอยอะไรมันก็
เรา เราจะมายอมแพ้เด็กสมัยนี้ไม่ได้แม่
ใบเตยเออ
คือเอาจริงๆอ่ะด้วยความเขาเรียกว่าณวันนี้ต้องพยายามตาม
เทรน
โยกโลกให้ทันมากๆแต่ว่าด้วยความที่โหความเป็นใบเตยตอนนั้นมัน20ปีตอนนี้เราต้องมานับหนึ่งใหม่เป็น
อ่า
content creator มาเป็น TikToker ในวัยที่จะ40แล้วเนี่ยหนูก็ไม่สามารถ จะทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมหรอกค่ะเอาจริงๆแล้วแต่เราก็ถ้าเรายังใบเตยรู้สึกว่าถ้าเรายังมีใจรักในตรงไหนเนี่ยเราชัดเจนในเรื่องของความเป็นนักร้องในสไตล์การเต้นของเราอย่างเงี้ยก็คง present ตรงนี้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วในทางโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆที่ทุกคนเห็นใบเตยก็ยังคงเป็นใบเตยที่เหมือนทุกคนเห็นค่ะ
ใบเตยที่มีน้องเวทมนต์
เรียกว่าความ
ตามมา
เรียก
<laughs> คือคิดว่า
ติด
ว่าความ
ลูกสาวน่าจะไม่กี่ปีก็คงจะแซ่บกว่าแม่
เอ
อ๋อ
เยอะ
ออันนี้
เราโอเคใช่ไหมถ้าเกิดลูกจะมาเวเดียวกันกับแม่คือแบบแซ่บแซ่บ
โอ้ยเอาจริงๆเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะแบบยังไงนะแต่ว่าณวันนี้รู้สึกว่าเขาต้องยิ่งกว่าเราแน่ๆเลยอะ เพราะว่า เพราะว่าเวทมนต์นะวันนี้พอเขาโตมากับ creator เขาค่อนข้างได้เห็นอะไรต่างๆไวมากๆการเต้นคือถ้าทุกคนดู TikTok อะทุกคนจะรู้เลยว่าโอ้โหเขาน่าจะต้องยิ่งกว่าใบเตยอาสยาม
อันนี้คือเกิดมาฆ่าใบเตยอย่างนี้ป่ะเกิดมาฆ่าใบเตยอย่างนี้ป่ะ
อืม <laughs> ก็เอาจริงๆแล้วเอาตามที่เขาชอบอะค่ะเรารู้สึกว่าเออถ้าณวันนี้แค่ได้เชยชมว่าเอ้ยเขาสวยคือเป็นคนรักสวยรักงามมากเวทมนต์ตอนนี้แต่งหน้าทุกวันแต่งหน้าทำผมทุกวันชอบเต้นแบบมีแบบแลบลิ้นปิ้นตาแบบดาว TikTok อะไรอย่างเงี้ยแบบเออเป็นเด็ก Gen Z อะค่ะเอ้ยเป็นเด็กเขาน่าจะอัลฟาแล้วล่ะอ๋อใช่ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะ ล้ำกว่าเราเยอะค่ะ
คุณพ่อโอเคใช่ไหมแมนอะ
เวลา
คุณพ่อไม่ค่อยโอเค
ลูกสาวแบบ
คุณพ่อไม่ค่อยโอเคเลยพี่แมนแบบว่ารู้สึกแบบ บ่นทุกครั้งที่แบบลูกแบบมาเต้นแล้วก็แบบทำท่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะมีมุมอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย ห่วงมากพี่แมนแบบรู้สึกว่าโหอันตรายแล้วทำไมลูกแบบทำไมหนูให้ลูกเต้นอย่างนี้ทำไมหนูต้องแบบทำไมเวทมนต์คือพ่อพยายาม control ไม่แต่สุดท้ายเนี้ยไปเลยว่า ถ้าเขาเป็นตัวของเขาเขาชอบอย่างนั้นน่ะเขาแค่4 ขวบแล้วเขาเต้นตามเขาร้องเพลงตามได้จำเนื้อเพลงอะไรได้ทุกอย่างก็สายเลือดละค่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
DNA คุณแม่อย่างนั้นใช่ไหมเรียกว่า DNA คุณแม่
แรงอยู่ดีเอ็นเอคุณแม่แรงอยู่
เวลาเขาพาเขาไปขึ้นเวทีตามงานต่าง
ชอบมากขอขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้นอยากเห็นอย่างงานวันนี้อยากมามากอยากเจอพี่ๆอยากแบบว่าอ๋อใช่ค่ะชอบชอบดูชอบเห็นคนทำคอนเทนต์ชอบเห็นคนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ดาราสาวแล้ว
แล้วมีโอกาสจะได้เห็น
แต่มันจะมี
ไปโยก
ออกหน้าจอไหมหรือว่ายังไงคุณแม่
งาน รับงานคู่ไหมคะ
เออ แล้วแบบจริงจั
รับงาน
<laughs>
งเปิดรับคิวงาน
คู่ไหมคะ
คือตอนนี้ก็ยังหรอกค่ะเราก็ยังอยากให้เขาแบบโฟกัสแบบการเรียนแหละเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเห็นก็คงได้เห็นเขาใน
เออ
TikTok คอนเทนต์ต่างๆที่เราสามารถทำให้เด็กน้อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคอมเมนต์ที่บางทีเขาก็แบบโอเคก็ติติงนิดนึงเนาะว่าทำไมให้ลูกมาทำคอนเทนต์กับแบบนี้บางทีมันเกินวัยไปไหมอย่างเงี้ยเตยมองยังไงคะ
ค่ะ คือใบเตยก็เอาจริงๆก็ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้แบบเอ้ยเอามาพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เวทมนต์เนี่ย ณวันเนี้ยเขาเรียกว่าค่อนข้างมีคนที่ชื่นชอบและเอ็นดูเขามากกว่าคุณแม่อีกวันนี้เราไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนจะถามถึงแต่ลูกสาวตลอดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะการเป็นเขามันก็คงจะน่ารักแล้วแหละแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันไหนที่ปรับได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินงามไปหน่อยหรือว่ามันเป็นสาวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากให้ลูกแบบก็พยายามบอกพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยว่าเออแบบให้ control ให้เขาเป็นธรรมชาติในแบบอายุแบบเขานะอย่าให้มันเกินไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกตลอด
อย่างชุดอะไรอย่างเงี้ยพี่เตยเราเลือกให้หรือว่าเขาแบบ
เขาเลือกเองหมด
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตื่นมาคุณแม่จะใส่ชุดนี้คุณแม่หนูจะใส่ชุดนั้นคือเม็ดเยอะมากเม็ดเยอะเป็นเด็กเม็ดเยอะมากเราก็รู้สึกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพอเขาเห็นเราแต่งแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ตื่นมาแล้วแต่งตัวคุณแม่สวยจังเลยอยากใส่ อะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นเราพอเขาได้เห็นได้ซึมซับมันก็คงจะชอบแหละเห็นคุณแม่ทุกวันอะแต่งหน้าทำผมอยู่กับช่างแต่งหน้าทำผมที่เป็น LGBT ทุกวันอะไรเงี้ยเขาอยู่กับสิ่งเนี้ยเขาก็จะซึมซับค่ะเขาก็จะซึมซับแล้วก็เอาจริงเรารู้สึกว่าเออให้เขาได้เห็นว่าคุณแม่มีชีวิตการทำงานแบบไหนบ้างไม่แต่ว่าโตขึ้นเขาน่าจะไปปรับใช้กับตัวเองได้แล้วมองรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีคุณแม่ทำแบบไหนแล้วดีคุณแม่แต่งแบบไหนแล้วสวยเงี้ยไปเลยว่ามันก็เป็นอะไรที่ ฝึกการพัฒนาเขาระดับหนึ่งแหละ
แสดงว่าชาวเน็ตจะมาว่าไม่ได้ว่าคุณแม่เลือกเสื้อผ้าให้น้อง
จะไม่ได้เลือกเลยสักวันค่ะไม่เคยเลือกเลยใช่เขาเลือกเองหมด
จริงๆคุณแม่อยากให้ลูกสาวเรียบร้อยหรือว่าเปรี้ยวแซ่บ
โหเอาจริงๆเนี่ยเราปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยให้เป็นแบบไหนก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็อยากให้เขาอะเป็นคนที่เอาตัวรอดด้วยตัวเองได้แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีค่ะแล้วก็เป็นเด็กพูดจาเพราะ ไพเราะน่ารักแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ